สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะเสือสมาร์ท On TV วันนี้นะคะ เรายังคงอยู่ที่ศูนย์ซ่อมบำรุงคลองบางไผ่นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานีปลายทางค่ะ
อืม
ของการเดินรถไฟฟ้าสายสีม่วง บางใหญ่เตาปูน
อืมอื
นะคะสัปดาห์ที่แล้วพวกเราเนี่ยได้ขึ้นไปทดลองนั่งกันมาละนะคะ
ม
แล้วก็ได้พูดคุยกับผู้บริหารด้วย
ใช่ดรสมบัติ
ใช่แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ติวิวสวยไหมบนนั้น
วิวสวยครับคือเป็นข้างบนดินนะ
ใช่บนดินรอบนี้
วิ่งแล้วก็เห็นวิวเมือง
ถูกต้องเลยค่ะ
อืมข้ามแม่น้ำด้วย
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเห็นระหว่างที่เรานั่งอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีม่วงสายนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
นั่นก็คือการเกิดขึ้นของอสังหาริมทรัพย์รอบๆมันเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยนะ
อืม เขาเกิดก่อนรถไฟฟ้าจะวิ่งนานเหมือนกันนะ
ใช่เขาเกิดก่อนคือมีแผนมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหบรรดา
<laughs> อืมมากันเยอะเลย
ปักธงกันใหญ่เลยนะคะ
ใช่
แต่วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าเอ๊ะ
ครับ
property developer ที่มาปักธงเนี่ยคือใครกันบ้าง
อืม อืมเพราะช่วงนี้เนี่ยเราก็อาจจะได้ยินข่าวใช่ไหมว่าอสังหาจะขายยากใช่ไหม่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีคราวนี้การมาเปิดไว้มากๆเนี่ยเอ๊ะใครจะได้ประโยชน์ล่ะอืม
ใช ใช่นี่วันนี้เรามีทั้งมุมของ analyst ใช่ไหมคะที่รอเราอยู่แล้วนะคะเป็น property sector นะนักวิเคราะห์ในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมาเก็บข้อมูลแล้วก็จะมาเล่าข้อมูลตรงนี้ให้เราฟังกันนะคะ
อืม ครับ ครับ อืมอืม
รวมไปถึงเรายังมีนักวิเคราะห์ในกลุ่มขนส่ง
ครับ
ที่เขา cover BEM อยู่แล้วด้วยเนี่ยจะมาฉายภาพโอกาสการเติบโตของ
อ่า
BEM ไปพร้อมๆกันด้วย
อืม ว่าหลังจากรถไฟฟ้าสายสีม่วงแล้วเนี่ยอนาคตจะมีอะไรที่ต้องติดตาม
ใช่แล้วค่ะ รวมไปถึงมีนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ
อ
อ๋อคืรับ
เราได้เก็บไปกี่ตึกแล้วคะแถวนี้
ม
เอาแถวนี้ไม่มีเลยครับ
อ๋อไม่มีเลยเหรอคะทำไมอะคะ
<laughs> ครับ มาช้าไปครับ
มาช้าไปเนี่ยเห็นไหมถ้ากางแผนตาม
อืม
BEM ตั้งแต่ต้นนะเนี่ยต้องรีบมาจับจองกันไปนะคะ
อืม ใช่แล้ว
แต่ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าพี่อติจะมาช้าในแง่มุมของการลงทุนคอนโดจริงๆ แต่ในมุมของนักลงทุนเนี่ยเราสามารถลงทุนตามได้ผ่านการลงทุนในหุ้นนั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าโอกาสจะเป็นอย่างไรอดใจรอแป๊บเดียวเดี๋ยวช่วงหน้าตามพวกเราขึ้นไปพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันนะคะ
ใช่แล้ว
บนรถไฟฟ้าสายสีม่วงกันต่อค่ะ